วิธีเร่งการดึงดูดเงินให้เร็วขึ้น ใครๆก็ทำได้ ถ้าเรียนรู้และทำความเข้าใจสิ่งที่พี่เล็กจะพูดในวันนี้ พี่เล็กได้พูดเกี่ยวกับเงินในคลิปวิดีโอวิธีดึงดูดเงินอย่างง่าย ครั้งที่แล้วว่าเงินเป็นพลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงาน รวมทั้งความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของเราด้วย การดึงดูดเงินเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพียงแค่เราเรียนรู้และทำความเข้าใจวิธีการส่งกระแสพลังงานออกไป คุณจะไม่สามารถดึงดูดเงินได้เลย ถ้าคุณมีเพียงแค่ความต้องการเงิน หรือความอยากได้เงิน โดยปราศจากความรู้สึกดีๆ ยิ่งคุณมีความรู้สึกแย่ๆนะ คุณยิ่งผลักไสเงินเลยนะ ไม่ใช่ดึงดูดอย่าง ไม่ใช่ดึงดูดไม่ได้อย่างเดียวนะ คุณผลักไสเงินออกไปเลย
Oh no!
คุณเคยสังเกตไหมเวลาที่คุณเจอสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูเลวร้ายไปหมดเลย เงินที่มีอยู่น้อยนิดเนี่ย ก็มีเหตุให้ต้องใช้เพิ่มมากขึ้น จากรถไม่เคยเสียก็ต้องเสีย เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เสีย หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวก็ยังมาเจ็บไข้ได้ป่วย ทำให้ต้องใช้เงินมากขึ้นน่ะ เงินก็มีน้อยอยู่แล้ว มันก็จะมีเรื่องให้ใช้เงินเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลาเลย ในทางตรงกันข้าม เวลาที่เรารู้สึกดีมีความสุขหรือเบิกบานใจเนี่ย เราจะหาเงินง่ายมากเลย เงินเข้ามาในชีวิตของเราง่ายมากเลย เหตุการณ์เรานะคุณเคยเจอไหม คุ้นๆไหม เราประสบกับสิ่งเหล่านี้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเรานึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดเป็นเรื่องของความโชคดีและโชคร้าย จริงๆความโชคดีโชคร้ายไม่มีนะ มีแต่การดึงดูดของกระแสพลังงานในจักรวาลเท่านั้นเอง ว่าเป็นกระแสพลังงานบวกหรือลบเท่านั้นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอสถานการณ์ที่เลวร้าย และคุณยังย้ำคิดย้ำทำ แล้วเพ่งความสนใจของคุณไปยังสิ่งที่คุณไม่ต้องการ โดยไม่รู้ตัวคุณ คุณกำลังดึงดูดผู้คนสถานการณ์เหตุการณ์ ที่ทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายขึ้นในชีวิตของคุณมากขึ้น คุณต้องดึงตัวเองออกจากสถานการณ์นั้น คุณไม่สามารถแก้ปัญหาของตัวคุณเองได้ ถ้าคุณยังมีคลื่นความถี่เดียวกับปัญหานั้น คุณต้องเพิ่มระดับการสั่นสะเทือนของพลังงานของคุณนะให้สูงกว่าปัญหาของคุณ โดยการเพ่งไปยังสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะมองหาข้อดีของปัญหาที่คุณเจอ ว่าคุณได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับปัญหาในครั้งนี้ มันทำให้คุณรู้ว่าคุณทำอะไรผิดพลาดไปบ้างในอดีต และแก้ไขเพื่อปรับปรุงมัน เพื่อที่คุณจะได้มีเงินกลับมาอีกครั้ง เพื่อคุณจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาอีกครั้ง นะโดยการเพ่งความสนใจไปยังสิ่งที่คุณต้องการ นั่นคือกระบวนการที่เรากำลังจะมาคุยกันในการที่จะเร่งการดึงดูดเงิน ให้เร็วขึ้น ด้วยการที่คุณต้อง รู้ชัดเกี่ยวกับจำนวนเงินที่คุณต้องการ เมื่อคุณรู้ชัดเกี่ยวกับจำนวนเงินที่คุณต้องการว่าคุณต้องการเงินเท่าไหร่ คุณต้องเชื่อ เชื่อว่าคุณมีมันแล้ว เมื่อคุณเชื่อว่ามันมีมันแล้ว คุณต้องเชื่อว่าคุณ ได้รับแล้ว ตอนนี้ เมื่อคุณได้รับแล้วเนี่ย คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกปลาบปลื้มคุณรู้สึกมีความสุขคุณรู้สึก ดีใจ นี่คือสิ่งในการที่คุณจะ ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิต ในขั้นตอนนี้คุณต้องหาสถานที่ ที่เงียบๆแล้วก็นั่งลง หลับตา และสร้างมโนภาพ จินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการ ว่าคุณมีมันแล้ว คุณได้รับมันแล้วตอนนี้ แล้วคุณรู้สึกยังไง ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องการเงินหนึ่งล้านบาท คุณมีมันแล้ว คุณได้รับเงินหนึ่งล้านบาทแล้วโดยโอนเข้าบัญชีธนาคารของคุณเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ให้คุณดื่มด่ำกับความรู้สึกนั้นให้นานที่สุดเท่าที่นานได้ อย่างน้อยๆสิบห้านาที ถ้าจะให้ดีเลยก็คือหนึ่งชั่วโมง ดื่มด่ำให้มากที่สุด เพื่อ เพิ่มระดับการสั่นสะเทือนของ คลื่นความถี่ในตัวคุณให้สูงขึ้น หลังจากนั้นให้ลืมตาขึ้น แล้วรวมศูนย์ความสนใจของคุณไปยังสิ่งที่คุณต้องสำนึกลูกคุณ แล้วก็จงรู้สึกถึงความรู้สึกนั้น ชื่นชมสิ่งเหล่านั้น ขอบคุณสิ่งเหล่านั้น ยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่ กฎแห่งแรงดึงดูดก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องขอบคุณเข้ามาในชีวิตของคุณเพิ่มมากขึ้น ในขั้นตอนนี้เป็นการเพิ่มระดับคลื่นการสั่นสะเทือนของคุณให้สูงยิ่งขึ้นอีก มันจะไปเร่งการดึงดูดเงินของคุณ ให้เร็วขึ้น ให้คุณทำขั้นตอนเหล่านี้นะคะ สม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งถ้าเป็นไปได้วันละสามเวลา ติดต่อกันอย่างน้อยสามสิบวัน ทำไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการยกระดับ พลังงานการสั่นสะเทือนคุณให้สูงขึ้น แล้วทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะความรู้สึกดีๆมันอยู่ในระดับ เดียวกับเงินและสิ่งที่คุณต้องการ มันจะทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตของคุณได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น ลองเอาไป ฝึกฝนดูนะคะ พี่เรียกว่า ไม่ว่าสถานการณ์นะวันนี้คุณจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ย พี่เล็กเชื่อว่าคุณสามารถจะผ่านมันพ้นไปได้ดี เพียงแค่คุณเอาขั้นตอนที่พี่เล็กแนะนำเนี่ยไปทดลองใช้ฝึกฝนดู แล้วถ้าเกิดติดขัดตรงไหนเนี่ยก็ คอมคอมเมนต์มันด้านล่างนะเพื่อพูดคุยกัน พี่เล็กยังเคยเอาขั้นตอนเหล่านี้มาใช้ในการดึงดูดลอตเตอรี่ ซึ่งก็ดึงดูดได้ได้รางวัล รางวัลที่ สี่ห้าใบแล้วก็จะมีรางวัลที่เลขท้ายสองตัวสิบใบเอ้ยสาม สามตัวสิบใบ สองตัวห้าใบสี่ใบสองสามใบบ้างเนี่ย เนี่ยก็ดึงดูดแบบชิวๆนะโดยที่ว่าสนุกสนุกนะคะอย่าไปเล่นแบบเพจจริงจังแบบเพจเทหน้าตักเนี่ย คือยิ่งคุณยิ่งคุณทำอะไรก็ตามโดยการใช้ว่าโอ้โหต้องการหลุดพ้นจากตรงนี้ โดยอารมณ์ที่รู้สึกตัวเองขาดแคลน แล้วคุณพยายามที่จะให้หลุดพ้นจากความขาดแคลน คุณโดยไม่รู้ตัวนะคุณจะดึงดูด สิ่งที่ทำให้คุณขาดแคลนเพิ่มมากขึ้นเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณต้องลืมอารมณ์นั้นไปเลย นะ พยายามดึงตัวเองออกจากความขาดแคลนนั้นแล้วเข้ามาสู่อารมณ์ของการที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้วน่ะเรามีความอุดมสมบูรณ์อยู่ภายในตัวเราเองอยู่แล้ว จิตวิญญาณเรามีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเราดึงดูดความอุดมสมบูรณ์นั้นออกมาใช้ นะยิ่งคุณดึงดูดความอุดมสมบูรณ์จริงๆแล้วคุณโชคดีกว่าคนหลายๆคน แล้วคุณสามารถที่จะได้รับสิ่งคุณสมควรได้รับสิ่งดีๆให้ตัวเองบอกกับตัวให้คุณบอกกับตัวเองว่าคุณสมควรได้รับสิ่งดีๆสิ่งดีๆกำลังกำลังเข้ามาหาคุณ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกข้อกังขา รู้สึก สงสัย นะฮะ คุณรู้ไหมว่ากฎแห่งแรงดึงดูดก็จะดึงดูดข้อกังขาหรือว่าความสงสัยเพิ่มมากขึ้นสารพัดเลยมาให้คุณ ทันทีที่คุณเกิดข้อกังขาเนี่ยหรือเกิดสงสัยเนี่ยคุณต้องสลัดมันทิ้งออกไปแล้วโยนมันไปไกลๆนะแล้วแทนที่ ข้อกังขาหรือข้อสงสัยนั้นน่ะ ด้วยความคิดว่าฉันรู้ฉันกำลังได้รับสิ่งที่ฉันต้องการฉันรู้ฉันกำลังได้รับสิ่งที่ฉันต้องการแล้วก็รู้สึกว่าคุณได้รับมันแล้ว คุณกำลังได้รับมัน นะใส่ความรู้สึกอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ แล้วเมื่อคุณรู้สึกดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะลองไปฝึกฝนดูนะคะ พี่เล็ก อวยพรให้นะคะว่าไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีเป็นกำลังใจให้ พี่เล็กเคยเจอสิ่งเลวร้ายมา มากแหละ เยอะมากเลย แล้วก็ผ่านพ้นมาได้จากการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วก็จิตวิญญาณ เราสามารถผ่านพ้นมาได้ลองไปใช้ดูนะคะ ถ้าติดขัดยังไงก็ คอมเมนต์ด้านล่างมาที่มาพูดคุยกัน ขอบคุณมากๆนะที่รับชมรับฟังจนจบ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆในคราวต่อไป